สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ธันวาพร วิมลชัยฤกษ์ จะมาบรรยายในกระบวนการบริหารจัดการธุรกิจชุมชนค่ะ ความหมายของกระบวนการบริหารจัดการนะคะ Management Process หมายถึงการดำเนินงานในหน้าที่ต่างๆ ให้ใช้ทรัพยากรทั้งหลายที่มีอยู่ในองค์การอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล มีการประสานงาน การบริหารหน้าที่ต่างๆ เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย อย่างประกอบไปด้วยการวางแผน การบริหารทรัพยากรบุคคล และการควบคุมองค์กร โดยที่การบริหารจัดการครอบครัวขยายตัวของธุรกิจตั้งแต่การบริหารจัดการการเงิน การตลาด ทรัพยากรบุคคล กลยุทธ์ การผลิต การปฏิบัติการ และการบริการค่ะ มาดูแนวความคิดเกี่ยวกับการบริหารจัดการนะคะ หนึ่ง การบริหารจัดการสามารถประยุกต์ใช้กับองค์การใดองค์การหนึ่งได้ สอง เป้าหมายของผู้บริหารคือกำไรในกรณีที่องค์กรเป็นธุรกิจ สาม การบริหารจัดการเกี่ยวข้องกับการเพิ่มผลผลิต มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล และ สี่ การบริหารจัดการสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับผู้บริหารได้ทุกระดับชั้นขององค์กรค่ะ กระบวนการบริหารจัดการนะคะจะประกอบไปด้วย สี่ ขั้นตอนดังนี้ค่ะ หนึ่ง ก็คือการวางแผนนะคะ สอง การจัดองค์การ สาม การนำหรือการสั่งการ และ สี่ การควบคุมค่ะ ทฤษฎีของการบริหารจัดการนะคะ หลักการบริหารจัดการนั้นสามารถนำไปใช้ในการทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นการบริหารงานภาคเอกชนหรือภาครัฐ การจัดการเป็นทฤษฎีที่สามารถเรียนรู้ได้ สอนได้ ซึ่งเกี่ยวข้องกับกระบวนการต่างๆ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง พื้นหน้าที่พื้นฐานหรือองค์ประกอบของกระบวนการบริหาร สอง หลักการทั่วๆไปของการบริหารงานที่มีประสิทธิภาพค่ะ จะเห็นในภาพนะคะก็คือทฤษฎีของการบริหารหรือ พี โอ เอส ซี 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 นะคะ หนึ่ง ก็คือ planning เป็นเรื่องของการวางแผน สอง organizing นะคะ การจัดองค์การ สาม นะคะ เป็นเรื่องของการบังคับบัญชาสั่งการนะคะ สี่ เป็นเรื่องของการประสานงานกัน และ ห้า เป็นเรื่องของ controlling การควบคุมค่ะ แนวคิดเกี่ยวกับธุรกิจชุมชน เริ่มพัฒนามาจากแนวคิดของกลุ่มสมาคมสังคมนิยมนะคะ โดยโรเบิร์ต โอเว่น ชาวอังกฤษ ซึ่งถือเป็นผู้ให้กำเนิดสหกรณ์ขึ้นในโลก และได้รับการยกย่องว่าให้เป็นบิดาแห่งสหกรณ์ ต่อมาได้มีการพัฒนารูปแบบสหกรณ์ขึ้นมาเป็นธุรกิจของกลุ่มสมาชิกจนแพร่หลายจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ในประเทศไทยนะคะ ธุรกิจชุมชนเป็นยุทธศาสตร์หนึ่งของเศรษฐกิจพอเพียง เริ่มแรกคือสหกรณ์ที่มีทั้งสหกรณ์ร้านค้า สหกรณ์ออมทรัพย์ สหกรณ์การเกษตร สหกรณ์เครดิตยูเนียน ทั้งหมดดำเนินงานภายใต้การควบคุมดูแลของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ต่อมามีรูปแบบของธุรกิจชุมชนที่ไม่ใช่สหกรณ์ค่ะ เช่น ร้านค้า รพช และธุรกิจชุมชนอิสระที่ไม่เกี่ยวข้องกับราชการค่ะ ปัจจัยที่กำหนดความสำเร็จและความล้มเหลวของธุรกิจชุมชน หนึ่ง นะคะ ก็คือปัจจัยด้านการเงินหรือการลงทุน สอง ปัจจัยทางด้านการตลาด สาม ปัจจัยด้านการผลิต สี่ ปัจจัยด้านการบริหารจัดการ และ ห้า ปัจจัยด้านผู้นำค่ะ ปัจจัยด้านแรงงาน ปัจจัยด้านการมีส่วนร่วมของสมาชิก ปัจจัยด้านข้อบังคับขององค์กร และปัจจัยปฏิสัมพันธ์ภายนอกค่ะ มาดูการจัดการธุรกิจชุมชนนะคะ หนึ่ง ก็คือการจัดการทรัพยากรมนุษย์ สอง ต้องมีการจัดการทางด้านการตลาด สาม การผลิต และใส่ สี่ เป็นเรื่องของการจัดการการเงินนะคะ แบบฝึกหัดท้ายเรื่องนะคะ หากท่านเป็นเจ้าของธุรกิจชุมชน ท่านจะมีกระบวนการบริหารจัดการอย่างไรค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันก็ขอสวัสดีค่ะ